แล้วแบบอันที่เราชอบมากก็คือเขามีฮีตเตอร์ ถ้าเกิดเราเช่าบ้านเป็นหลังๆคนเดียวค่อนข้างที่จะแพงป๊าดแพงมากเลยอะทำงานอะไรอะอันนี้140ใช่ไหม ห้องเล็ก
Looking hot, Baba.
สวัสดีทุกคน พบกับเราอีกแล้วธัญญาค่ะ ก็ Happy New Year ค่ะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ Long Holiday เนาะ มีเวลาที่ดี เป็นไงกันบ้างทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้าง เราก็ไม่ได้ไปไหนนะ ก็อยู่แถวๆนี้แหละ วันนี้นะเดี๋ยวเราจะมารีวิวบ้านที่เราอยู่ว่าราคาเท่าไรแพงไหม แล้วถ้าเป็น location อื่นเนี่ยราคาประมาณไหนนะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันค่ะ เอาล่ะนี่ก็คือห้องของเรานะคะ อันนี้คือสภาพคือเก็บแล้วนะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละ ของก็จะเยอะๆหน่อยนะทุกคน จะเริ่มรีวิวจากตรงไหนก่อนดี จากห้องเราเลยนะ รู้สึกเริ่มร้อนขออนุญาตถอดเสื้อนะทุกคน อ่ะ จะดูอะไรก่อน
อันนี้ก็เป็นเตียงสุดที่รักของเรานะทุกคน คือแบบเดี๋ยวเหมือนกล้องจะหลุด
เราซื้อเองเพราะว่าเตียงที่เขาให้เรามาน่ะ มันนิ่มเกินไปเหมือนเตียงที่ออสเตรเลียนะทุกคน คือมันจะแบบ นิ่มมากนิ่มไปไหน เราไม่ชอบนะ เราชอบเตียง firm ๆแล้วก็ ไม่ยุบอะก็เลยต้องซื้อเอง เพราะว่าทางเจ้าของบ้านเขา ไม่ได้ offer ให้ ก็ offer อยู่แต่ว่ามันนิ่มเกินไปเราก็เลยซื้อใหม่นั่นแหละ เตียงเราอะมันจะต้องมี electric blanket ก็คือเป็นที่นอนไฟฟ้าอุ่นนะทุกคน ถ้าเราเปิดมาเนี่ย มันจะเห็นไหม
อุ้ยอะ ไม่เปิดหรอก
จะพาดูนี่ นี่ทุกคน เนี่ย มันก็จะทำให้เตียงอุ่นนะทุกคน มันก็จะเป็น ผ้าปูที่ปูก่อนที่จะเป็นผ้าคลุมเตียงนะทุกคน มันก็จะอันนี้ก็จะอยู่ข้างใต้ แล้วก็เปิดไว้นะทุกคนก่อนจะนอน มันทำให้ เราฟินมาก <laughs> เพราะเราเป็นคนขี้หนาว ต้องการ อารมณ์แบบเตียงมีเตียงอุ่นๆก่อนที่เราจะนอนอะไรเงี้ย เวลาอาบน้ำเสร็จใช่ปะก็มาซุก ที่นอนอุ่นๆฟินทุกคนไม่ต้องแบบมันหนาวอะไรแบบเนี้ย เป็น item ที่ทุกคนต้องมีเลยนะ ก็หน้าต่างค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ห้องเราค่อนข้างที่จะกว้างนะทุกคน ถ้าเทียบกับ บ้านเช่าห้องอื่นๆ ก็คือห้องเขามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ทุกคนเป็นพร้อมนะทุกคนจะขายแล้วไม่ได้ใช้ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ ทุกคนแล้วก็สิ่งที่เจ้าของบ้านให้เรามาเนี่ย มันก็จะมีโต๊ะตัวนี้นะชอบมาก มันใหญ่อลังการมากเลย นั่งทำงานนี่คือแบบสบายเลย แต่ว่ามันไม่เป็นสภาพโต๊ะทำงานแล้วทุกคน มีแบบสารพัดสิ่งนะ มีหนังสือ มีทีวี มีแบบว่า วิตามิน แล้วก็เครื่องสำอางก็วางไว้นี่นะทุกคน แต่ว่าชอบมาก สะใจมากทุกคน แล้วก็เขาให้โต๊ะข้างเตียงมาด้วยนะทุกคน โต๊ะข้างเตียงอันนี้เป็นของเขา ส่วนหนังสือเป็นของเรา แล้วก็ตัวนี้เราซื้อเองนะทุกคน น่าจะประมาณ 40-50 ดอลลาร์นี่แหละ ซื้อจากใน Facebook Marketplace เตียงเราก็ซื้อเอง เขามีเก้าอี้ให้ <laughs> อุ๊ย สภาพแบบ เก็บดีๆสิ เธอ ทำไมทำห้องรกอีกแล้ว แล้วก็มีแอร์ทุกคน คือแบบสะใจมาก ราคา 150 นี่คือรวมแอร์ รวมฮีตเตอร์ อันนั้นก็จะเป็นแบบ ที่เราเปิดกลางบ้านใช่ไหมทุกคน มันก็จะแบบอุ่นทั้งหลังเลย ไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย มีห้องน้ำ2อัน เฮ้ย มีอันเดียวดิ มีในห้องน้ำ มีตรงห้องนั่งเล่น ห้องครัว แล้วก็ห้องนอน แต่ละห้องมันก็จะมีฮีตเตอร์นะทุกคน เวลาหนาวๆอ่ะ เราก็เปิดฮีตเตอร์ตอนกลางคืนเนาะ มันก็จะทำให้แบบบ้านอุ่น เราก็จะไม่หนาวนะทุกคน อันนี้คือดีมาก เพราะถ้าแบบราคาเนี้ยทุกคนหาที่แบบว่าเปิดฮีตเตอร์แบบนี้ไม่ได้นะทุกคน lucky มากเลย I'm lucky มากเลย God bless me นั่นแหละ เจ้าของบ้านเขาค่อนข้างใจดีนะทุกคน ก็คือเราสามารถเปิดแอร์ได้ แต่ว่าไม่ใช่เปิดตลอด ก็คือช่วยๆเขาประหยัดเพราะว่าราคานี้มันรวมบิลทุกอย่างแล้ว เราก็เปิดแบบ เปิดแป๊บนึงให้ห้องมันเย็นแล้วก็ปิด เพราะว่าเมลเบิร์นมันไม่ค่อยร้อนนะเนาะทุกคน มันร้อนแค่แบบ3เดือน แล้วแบบหน้าร้อนมันไม่ใช่ร้อนตลอดอะทุกคน ตอนคืนมันก็หนาว ก็ไม่ค่อยได้ใช้แอร์เท่าไหร่ ใช้แค่เป็นบางวัน ส่วนฮีตเตอร์นี่ ฮีตเตอร์กลางบ้านนี่ก็ใช้บ่อยนะทุกคน เพราะว่าตอนกลางคืนที่เมลเบิร์นจะ อากาศค่อนข้างจะหนาวนะทุกคน ถ้าแบบว่าต่ำกว่า 20 องศาเนี่ย เราก็จะเปิดฮีตเตอร์นะ เปิดทุกคืนเลย เจ้าของบ้านก็ไม่ว่านะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้ชาร์จจากค่าไฟ มันชาร์จจากแก๊สนะทุกคน มันก็จะถูกกว่า ถ้าเกิดหาบ้านนะทุกคน หาบ้านนั้นที่เป็นที่มี deduct heat มันก็จะประหยัดค่าไฟในการเปิดฮีเตอร์ ก็คือไม่ต้องเปิดฮีเตอร์ เปลืองค่าไฟนะทุกคน ก็จะเปิดตัวนี้ คือดีมากๆ
ไปเดี๋ยวไปดู ห้อง
ทะดา เป็นลืมบอก เป็นบ้านแชร์นะทุกคน ก็คือ ที่เนี่ยก็คือ เราไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถหรือเปล่า ก็สามารถอยู่นะทุกคน แต่ว่ามันจะแพงมากถ้าเกิดเราเช่าบ้านเป็นหลังๆคนเดียว หรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์คนเดียวเงี้ย คือค่อนข้างที่จะแพงถ้าเทียบกับ เรามาแชร์บ้านอย่างเงี้ยทุกคน อย่างบ้านหลังนี้ที่เราแชร์เนี่ย มันก็คนละ 150 ดอลต่อคน คือรวมบิลทุกอย่างแล้ว รวมบิล เน็ต ค่าไฟ ค่าน้ำ รวมทุกอย่างนะทุกคน แล้วแบบอันที่เราชอบมากก็คือเขามีฮีตเตอร์เป็น deduct heat นะทุกคน ก็คือเราสามารถที่จะเปิดตอนกลางคืนได้ เพราะว่าอากาศมันหนาวใช่ปะล่ะ เราเปิดทุกคืน คือบ้านนี่จะอุ่นเลยทุกคน นี่ชอบมาก แล้วก็ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องครัวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะใหญ่ คือมีบริเวณ กว้าง มีส่วนกลาง มีโต๊ะ เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย มีเกาะกลาง ก็ทำอาหารได้แบบ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย ไม่คับแคบ ไม่อึดอัด ก็ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งโซฟา อันนี้คือเฟอร์นิเจอร์เขามีให้นะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะแบบ cozy มากเลยทุกคน ก็สะดวกสบายมีโต๊ะกินข้าว อันนี้เขาเอาเก้าอี้ขึ้นเพราะว่ามีเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัตินะทุกคน ก็เจ้าของบ้านเขาก็จะมาเปิด แล้วก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดเขาปกติเขาจะมาเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมาแบบ ตัดยุงตัดหญ้าเก็บกวาดอะไรให้เราด้วยอ่ะ แบบดีมาก 150 นี่คือหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยค่าบ้านคือแพงมาก ค่าในเมืองอ่ะ โอ้โห 250 ต่ำๆอ่ะ ไม่รวมบิลอะไรด้วยนะ อันนี้ก็คือสภาพหลังบ้าน คือค่อนข้างที่จะน่าอยู่ เอาเป็นว่าน่าอยู่ <laughs> ก็ตากพงตากผ้า อันนี้ก็คือราวตากผ้าของเราเองนะทุกคน ก็ไม่ชอบไปตากตรงนู้นทำไม เพราะว่า เวลาไปตากตรงนู้นแล้วเวลาตอนเย็นนะทุกคน มันจะมีเฉดมาบัง เสื้อผ้าเรา มันทำให้ไม่แห้งอะ เราก็ชอบมาตากตรงนี้มันแดดตลอดทั้งวัน นะ บ้านที่เราอยู่เนี่ย อยู่กันมี 1 2 3 4 มี 4 คนรวมเราด้วยนะ เจ้าของบ้านย้ายออกไปแล้วก็ไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน แล้วห้องครัว คือแบบว่ามีพื้นที่เยอะมากนะทุกคนในการเก็บของก็จะแบ่งกันนะทุกคน ก็ชั้นนี้ก็จะเป็นของเรานะทุกคนใส่ของได้ แล้วก็จะมี ตรงนี้อีก ใส่ของได้นะทุกคน ก็มีจานอะไรบ้านนี้ก็คือมีให้พร้อมนะทุกคนมีหม้อ อะไรก็ใช้ได้นะทุกคนหม้อกระทะอะไรเงี้ยก็จะเป็นส่วนรวมเรา ใช้ร่วมกันนะคะ แล้วก็ตู้เย็นก็จะมี2ตู้คือแบบเลิศมาก เราก็มันก็จะมีแบ่งกันอีกในก็ของเรามันจะรกๆหน่อย ของเรามันจะรกกว่าเพื่อนนะทุกคน แล้วก็มีชั้นนั้นก็ แบ่งกันกับเพื่อน แล้วก็ ช่องฟรีซนะทุกคน ข้างบนก็เป็นของเรา แล้วก็แซมแซมไป อันไหนใส่ได้ ตรงนี้ก็แชร์กันกับเพื่อนอีกคนนึงนะ มีเตาอบ มีเตาแก๊ส เป็นแก๊สอะเราชอบอะเพราะว่าบ้านบางหลังนะทุกคนที่เราเคยอยู่อะมันจะเป็น เตาไฟฟ้า เราไม่ชอบอะเราชอบเตาแก๊สนะ อันนี้เป็นเตาแก๊สเลิศ มีกาน้ำร้อน มีเครื่องปรุงขนมปัง มีอะไรไมโครเวฟ ก็มีครบทุกอย่างนะทุกคนข้อดีของบ้านแชร์เนี่ย ก็คือเขามี เฟอร์นิเจอร์ มีของใช้ อำนวยความสะดวกให้เราเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็อันนู้นก็เป็นของเขา อันนู้นก็เป็นของเขา ทุกอย่างเป็นของเขาหมดเลยในเนี้ย เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะทุกคน ชิบ อันนี้คือห้องน้ำนะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ มีอ่างด้วยนะทุกคน สามารถมาแช่อ่างน้ำได้ อันนี้ก็คือที่อาบน้ำนะทุกคน ของเขิงอะไร อันนู้นของเราคนเดียว <laughs> อันนู้นของเราคนเดียว นะ ประมาณนี้นะทุกคน ก็เราจะมีเวรแบ่งกันทำความสะอาดนะทุกคน ถ้าเกิดเป็นแชร์บ้านที่อื่นนะทุกคน คือบางที่อ่ะเขาไม่ช่วยกันทำ แต่ที่นี่คือมีตารางให้นะทุกคน แบบว่าแบ่งหน้าที่กันทำ อาทิตย์นี้เราทำห้องอาบน้ำ อาทิตย์หน้าเราทำความสะอาดห้องส้วมนะทุกคน แล้วห้องน้ำที่นี่นะทุกคน ก็คือจะแยกออกจากกันนะ ก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นประมาณนี้ ไม่มีที่ฉีดตูดนะทุกคน <laughs> ไม่มีนะทุกคน ไม่มี ที่นี่ไม่มี แต่จะติดตั้งซื้อเพิ่มก็ได้ ก็มีอยู่ แต่ว่าไม่ได้ติด ก็อันนี้ก็ห้องซักผ้านะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ของเรา <laughs> ประมาณนี้นะ ห้องเครื่องซักผ้าเนี่ยเขาก็มีให้ แล้วก็มีไอตัวเตารีดให้เราด้วยนะทุกคน เป็นชั้นวาง แล้วก็อันนี้เป็นของของเรา ประมาณนี้ อันนี้เป็นห้อง master room นะทุกคน มีห้องน้ำในตัว ถ้าใครจะอยู่ก็ห้องนู้นก็ เท่าไหร่วะ 900 ต่อเดือนหรือเปล่า ของเราอะ 650 ต่อเดือน ในห้องใหญ่ ห้องใหญ่สุดในบ้านแล้วนะทุกคน ห้องเราอะที่เราชอบอะคือตู้เสื้อผ้าน่ะ มันใหญ่มากนะทุกคน แต่ไม่อยากจะเปิดให้ดู <laughs> มันรก <laughs> อันนี้เตียงนวดนะทุกคน เอาไว้ให้หมอนวดมานวดเราที่บ้านนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละทุกคน บ้านเรา น่าอยู่ไหม 650 ต่อเดือนนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเช็คราคา แบบเรททั่วไป ว่าราคาประมาณไหน เช็คได้จากที่ไหน ไปดู เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปเช็ค rate ราคากันว่าบ้านเช่าละแวกนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วที่ในเมืองเนี่ยราคาเท่าไหร่นะทุกคน บ้านหลังนี้นะที่เราได้มาเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง เราดูผ่านแอป Flatmate นะทุกคน Flatmate ตัวนี้ก็คือแอปพวกนี้นะทุกคนเราเอาไว้สำหรับดูบ้าน ถ้าใครจะดูบ้านในออสเตรเลียนะทุกคนก็สามารถใช้แอปพวกนี้ได้ ตึงจะตึงตึงขึ้นให้ดูนะ เอาละบ้านที่เราได้เนี่ยก็คือ Flatmate เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เดี๋ยวนะ ขออนุญาตล็อกอินก่อน โอเค เราอยู่เมลเบิร์นนะ เราก็จิ้มเมลเบิร์นเข้าไป แล้ว เราก็มาดูว่า เนี่ยมันจะมี room in a share house student accommodation ก็มีนะ จะดูแบบไหนก็เลือกได้นะทุกคน one bed flat granny flat เราจะดูแบบ rooms in share house โอเค มันมีให้ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะทุกคน ก็อันนี้มันถ้าปักหมุด location ไปที่เมลเบิร์นเนี่ย มันก็จะไปที่ CBD เมลเบิร์นเลยนะ แต่เราอยู่ที่ Springvale ใช่ไหม Springvale เมลเบิร์น rate ราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ หลังนี้นะ หลังแรก 250 ต่อ week เนี่ย ห้องก็จะประมาณนี้ ห้องเล็กกว่าเราอีกนะทุกคน 250 เนี่ย ไหนคลิกเข้าไปดูสิ เนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดว่ามี 3 ห้องนอนนะ มี 2 ห้องน้ำ แล้วก็มีคนอยู่ 1 คน ราคา 250 รวมบิลทุกอย่างนะคะ ก็จะบอกรายละเอียดว่าอยู่ตรงไหน ห่างจาก CBD Springvale Shopping Center เท่าไหร่ อะไรแบบนี้นะทุกคน ก็จะบอกด้วยว่าค่าบอลนี่มัน1,000นะ อันนี้1,000ก็จะบอก ก็เป็นค่าบอลก็คือเป็นค่ามัดจำนะทุกคน ก็จะบอกฟีเจอร์ว่ามี Queen Bed มีอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ โต๊ะข้างเตียง มีบอกนะทุกคน แล้วก็เราสามารถเทคไปหาเขาได้นะ หลังนี้ หลังนี้แหละ หลังนี้ 250 นะ เอาไปดู ไปดูกันหลังต่อไปก็250นะทุกคน อุ้ยห้องค่อนข้างใหญ่นะ ห้องใหญ่กว่าห้องเราอีกอะโหแล้วครัวแบบดีด้วยอะ แต่ว่าแพงกว่าเรานะ แพงกว่าเราเกือบเท่าตัวเลยนะทุกคน 250 ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ไม่มีแล้วนะทุกคน 150 จะได้แบบเท่าหลังที่เราอยู่อะ เออไม่มีแล้วนะเนี่ย 250 หมดเลยอะ อันนี้คือ 190 190 เนี่ย ห้องแบบไหนวะ ไม่เห็นห้องอะเห็นแต่ห้องครัว เออ ห้องก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน 190 ห้องเราเลิศปะล่ะ ภูมิใจกับห้องนี้มากเลยนะทุกคนก็คือยังไม่กล้าย้ายออกเพราะว่าแบบดูบ้านแล้วคือแบบโหแพงกว่า250 up เลย ถ้าจะได้แบบสภาพห้องแบบนี้อะ เออหายากมากเลยอะทุกคน อ่ะ อันเนี้ย140 อันนี้140เห็นไหม ห้องเล็กเตียงก็เล็ก เห็นไหม เออ ไม่มีแล้วนะ อันนี้เราอยู่มา2 ปีแล้วนะทุกคน2 ปีกว่าแล้ว อ่ะ160 160ก็ประมาณนี้นะ เออ ลองเข้าไปเช็คดูในแอปพลิเคชันนี้ได้นะทุกคนชื่อ Flatmate ถ้า location ในเมืองนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน นี่ไง 3,000 มันก็จะเป็น location ที่อยู่ในเมือง โอ้ อันนี้ทั้งหลังเลยนะทุกคน 750 ต่อ week เป็นไงล่ะ แพงหูฉี่ไปเลย อยู่คนเดียวไหวไหมจ๊ะ รายได้คนทั่วไปอยู่ที่ประมาณ 700-800 ดอลลาร์ อันนั้นคือค่าแรงขั้นต่ำนะ 700-800 ดอลลาร์ต่อ week <laughs> เท่าค่าแรงขั้นต่ำเลยจ้า อันต่อไป อู้ทำไมแพงจังวะ มีแบบไม่เกิน300ไหม แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ไม่เกิน350เออ มีอยู่ โอ้โห240 หลังนี้ น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะทุกคน ในเมืองส่วนมากจะเป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วคือดูทุกคน 240 ต่อ week รวมบิล แต่ว่าไม่ได้อยู่ห้องส่วนตัวแบบนี้นะทุกคน ก็จะอยู่2เตียงแบบนี้ ก็ในเมืองอะเนาะ เรามันนอกเมือง เทียบกันไม่ได้ อย่างแพงเลย แต่ว่ารู้เปล่า ซิดนีย์แพงกว่าเมลเบิร์นอีกแบบ ถ้าห้องแบบนี้นะ 400 ต่อ week อะทุกคน แพงมาก เอออะเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ มีห้องอะไรเนี่ย ห้องนั่งเล่น มีห้องครัวก็สวยดีนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวกดเข้าไปดูแบบนี้แล้วกัน จะได้เห็นรูปชัดๆ เออ เป็นแบบนี้นะทุกคน ไม่ได้ห้องส่วนตัว 240 ต่อ week ไปดูอันต่อไป อันนี้ 230 ต่อ week นะทุกคน รวมบิลแต่ว่าห้องแบบเล็กนิดเดียว เนี่ย ในเมืองก็จะประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ อ่ะ ตัวไหนอีก ตัวนี้ 300 ต่อ week ก็สภาพดีอยู่นะ แต่ว่า ห้องก็จะประมาณนี้แหละทุกคน 300 ถ้าเกิดจะถูกกว่านี้นะทุกคน มันก็จะเป็นแบบอยู่ห้อง living room อย่างเงี้ย บางบ้านบางหลังเนี่ย เขาก็จะปล่อยเช่าห้อง living room ก็คือมันก็จะไม่มีความเป็นส่วนตัวทุกคน เขาก็จะเอาหาอะไรมากั้น แล้วก็ทำเป็นห้องหนึ่ง เราก็จะอยู่แบบ ไม่ค่อยเป็นส่วนตัว มันก็จะมีเสียงดงเสียงดัง บางคนทำกับข้าวห้องน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มันก็จะไม่มีความเป็นส่วนตัวนะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ ราคาห้องเช่าที่เมลเบิร์นก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ขึ้นอยู่กับ area แล้วก็ห้องจะอยู่ร่วมกับ roommate หรือว่าจะอยู่เดี่ยว ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูแอปพลิเคชันอื่นบ้าง อ่ะ แอปพลิเคชัน Real Estate ส่วนมากอันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ เช่าบ้านเป็นหลังทรายเองอะไรเงี้ย อ่ะ ไปดูเมลเบิร์น3,000 เมลเบิร์น3,000นะครับ rent แล้วก็ เอาทุกอย่างเลยเนาะ โอเค อันแรกมาละ700แพงเกิน โอ้ย 1,100 ทำไมแพงอย่างนี้ ป๊าดแพงมากเลยอะ ต้องทำงานอะไรอะ เอาใหม่ เอาฟิลเตอร์ใหม่ เอาไม่เกิน เนี่ย มี price up to 350 นะ อ่ะ อันแรกมาละ 325 per week นะทุกคน โอ้โห ก็ประมาณนี้นะทุกคน อู้อยู่ เฮ้ย อยู่คนเดียวอ่ะ ก็โอเคนะ ราคาเนี้ย อยู่คนเดียวแล้วได้อยู่ในเมืองด้วยอ่ะ ห้องคือดี แล้วก็มีห้องครัว เฮ้ย มีที่ดูดอากาศด้วยอ่ะทุกคน อันนี้คือราคาปกตินะ เพราะว่าเพื่อนเราที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะ เขาก็ได้ราคานี้ แล้วก็วิวก็สวยมาก เห็นเพื่อนบอกนะ แต่ว่า ยังไม่เคยไปเยี่ยม นี่300ในดู300สิ Flinders Street นี่คือแบบในเมืองเลยนะทุกคน อ่ะ สภาพห้องเป็นแบบนี้ โอ้โห ค่อนข้างอึดอัดเนาะ ถ้าจะให้เราอยู่แบบนี้เราอยู่ไม่ได้หรอกนะทุกคน มันอึดอัดไปนะ บ้านแพงๆนะทุกคน ถ้าตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่อ่ะ 300 ต่อวีคนะทุกคน รายได้เฉลี่ย ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็ประมาณ 700-800 เนาะที่เราบอก ก็ครึ่งหนึ่งทำงาน1 week ครึ่งหนึ่งก็จ่ายค่าบ้านไปแล้วอะทุกคน อันนี้ 270 ต่อ week นะทุกคนไหนดูซิ ได้ห้องส่วนตัวปะเนี่ย ห้องส่วนตัวมีห้องน้ำส่วนตัว ประมาณนี้ทุกคนมีระเบียง ห้องเล็กนิดเดียว แล้วก็ มันก็จะมีกลุ่ม Facebook สำหรับคนไทยด้วยนะทุกคนที่เขาจะแบบมาโพสต์แชร์บ้านอะไรเงี้ย อันนั้นก็จะอาจจะถูกกว่าหน่อยนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มสำหรับหาบ้านในเมลเบิร์นนะทุกคน ก็ไปเช็คกันดูได้ จะมีห้อง living มันก็จะถูกกว่า มันก็จะประมาณ 150 นี่แหละ เท่าห้องเราเลยเนี่ย บ้านเรา 150 นะ แต่ว่าเราได้อยู่คนเดียวนะทุกคน ว่ามันนอกเมืองสักหน่อยอะนะทุกคน ถ้าแบบว่า ใครสามารถที่จะแบบเดินทางไกลได้ แล้วแบบค่าบ้านถูก เราได้อยู่แบบดีแบบนี้ก็ แล้วแต่การตัดสินใจของทุกคนเลยนะทุกคน แต่ว่าเราอยู่ที่เนี่ย เพราะว่าที่ทำงานเรามันอยู่แถวนี้นะทุกคนอยู่แดดินอง มันก็สะดวกเรานะ ถ้าเกิดอยู่ในเมืองอะหาที่จอดรถยากมากนะทุกคน ถ้าเกิดมีรถแล้วมันจะต้องเช่าพื้นที่สำหรับจอดรถด้วยน่าจะประมาณ 150 ต่อเดือนหรือไงนี่แหละประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าแบบนอกเมืองแบบเราเนี่ย มันก็ จอดฟรีนะทุกคน แล้วก็บ้านบางหลังเนี่ยก็สามารถขับรถเข้ามาจอดในบ้านได้เลย แต่เราก็จอด off street นะทุกคน ก็จอดตามถนนแถวบ้านเนี่ยแหละทุกคน บางทีก็โดนรถชนรถเฉี่ยวอะไรบ้างก็ทำประกันไว้ด้วยนะ เอาล่ะ วันนี้ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาบ้าน คนที่แบบ มีความสงสัยว่าแบบ เอ๊ะ บ้านที่เมลเบิร์นเป็นแบบไหนนะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ เอาล่ะ เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคน เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย